ใครที่ชอบหนังที่มีเงื่อนงำแล้วก็มีความเร้นลับนะครับ มีความรักมีความลับซ่อนอยู่ระหว่างคนกับผีนะฮะแล้วเรื่องนี้คงจะให้ความสุขกับคุณได้กับการดูนะฮะกับชื่อแปลกๆที่ว่าบองซันโอนนะฮะจะเป็นไงคงต้องฟังจากทั้งสองท่านนะครับ ทั้งโจ๊กอัครินทร์แล้วก็แม็กกี้สุทธสิทธิ์ครับ
สุทัศสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหนักแสดง
เมื่อกี้แอบดู trailer ไปแล้ว
นำจากเรื่องนี้
มันดูมีความเป็น art art ดูแบบ
เท่
เท่ๆ
ดู สำหรับผมนะฮะมันดูด้วยความนิ่ง
อ่ะ นิ่ง
มันก็เลย
นิ่งคือไม่ขยับ
ๆ ไม่ใช
ไม่ใช่ ยังไงฮะ
่
มันเป็นเรื่องของการบ้านของพี่เลครับก็คือปกติเขาจะ ล็อกแรกคล้ายๆกันนะฮะ
เออ
แต่เรื่องนี้แกก็ต้องนิ่งขึ้นแล้วก็ไอ้ด้วยตัวหนังมันก็นิ่ง และไอ้ความน่ากลัวมันก็ตามมา
แต่หวังว่ารายได้คงไม่นิ่งนะฮะเดี๋ยวถามก่อนหลายคนอาจจะรู้ว่าเอ๊ะในส่วนของโจ้เนี่ยอาจจะหายหน้าหายตาพักหนึ่งไปไหนมา
อ่า
ไม่ได้หายแล้วครับหนังเพิ่งเข้า เมื่อปลายปีครับ
<laughs>
เฮ้ยเรื่องอะไรนึกก่อน
หนังประเทศครับหนังของพี่แมนฮะ
อ๋ อ
ก็มีหนังของแกะแล้วก็ยังมีเดี๋ยวมีตีใหญ่ครับไม่ได้หายไปไหนครับ
เดี๋ยวติดตามแล้วกันในส่วนของทั้งหนังก็ดีแล้วก็ละครก็ดีนะฮะมาที่แม็
ค่ะ
ครับ
กกี้บ้างแม็กกี้เคยมี
ครับผม
กี้
ผลงานก่อนจะมาเป็นบองซานโอนไหม
ก่อนบองสลอนโอนเมื่อกี้เล่น
หลายเรื่อง
จริงๆเมื่อกี้มาจากเบื้องหลังก่อนพี่เขียนบทแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับกำกับมาบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ หลังๆ
คันไหมคัน
<laughs> อยากปล่อยของ
พี่โขมครับเป็นคนที่แบบชักนำให้เริ่มเล่นหนัง
พี่โขมที่ว่าคือ
โขมก้องเกียรติขมสิริ
อ๋อ
ผู้กำกับเฉือนชยาลองของ
ครับ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นอันธพาลเล่น อะไรอะ โอทีตีสามคืนสาม
เนอะ
เจอกับพี่เรหลายเรื่องมากครับก่อนจะมาเจอเรื่องนี้
ฟังดูนี่ประมาณเกือบ 80-90% จะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับผีหมดเลย
อ่ะ ผีหมดเลย
ทางเราป่ะฮะ
เห็นคือหนังทุกเรื่องที่ผมเล่นเนี่ยมีเพื่อนตั้งให้ว่า ถ้าไม่เกเรถ้าไม่ถือปืน
อืม
ก็ต้องมีเหล้ามี บุหรี่
<laughs> เออเป็น
อะไรเงี้ยตลอดใช่ใช่ใช่
dark side อ่ะคนเนี้ย
ถ้าไปแบบใสๆคลีนๆจะไม่ค่อยได้ไปเล่นอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อืม
ครับผมแหมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม แม็กกี้ต้องมีผ้าพันคออันนี้เป็น
ใช่
เป็นผ้าพันคอจากกัมพูชา
อืม
อ๋อนะครับ
มีอะไรติดมาหรือเปล่า
ทีมงาน ไม่มีสิ
<laughs>
และแน่นอนพูดถึงกัมพูชาแล้วชื่อก็เป็นภาษากัมพูชาด้วย
แปลว่าอะไร
ใช่ครับผม
แปลว่า
คะ
จริงๆตรงตัวนะพี่รักน้องครับ
พี่รักน้อง
บองสรัก
แต่ว่าถ้าเกิดวัยรุ่นก็
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะฮะบองสลาโอนี้
อืม
แล้วเคยได้ยินบองสลาเนียงคืออะไรอ่ะ
หืม
เคยได้ยินไหม
เล็ก
เนียงอะครับคือน้อง
อ๋อคล้ายๆกัน
ถ้าบองสนันโอนคือประมาณว่าพี่ ผมรักคุณอะไรเงี้ยครับ
อืม
เก๋ๆอยู่นะฮะมาถามถึง
ค่ะ
เรื่องย่อบ้างคร่าวๆหนังเรื่องนี้ ยังไงมองซันโอน
ยังไงครับพี่แม็ก
เนี่ย
<laughs> โยน
เดี๋ยวจะมีพี่เลมาพูดไหม
อ่า พี่
โอเค
อืม
อ่ะ
หนังเรื่องนี้เรื่องย่อคร่าวๆจะเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ติดอยู่กับ
ความหลัง
ความรักความหลังที่นึกถึงแฟนเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วดันมาเจอกับ
ความรักความหลัง
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่ห้องนี้ก่อนหน้าเขา
อืม
และความสัมพันธ์ของคนกับ ผีตัวเนี้ย
อืม
จะทำให้พี่เลเนี่ยเขาต้องตามหา ว่าชีวิตเขาเนี่ยจะดำเนินต่อไปยังไง
แน่นอนนะฮะ
เขาจึงต้องเดินทางไปที่
ต้องไปเดินไปกัมพูชา
ใช่กัมพูชา
หลายคนที่เคยดูหนังเรื่องนี้แล้วหรือว่าอาจจะเป็น trailer เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นเหมือนห้องฉันด้วยเนี่ย
เออใช่นะกลัวว่าอยู่ดีๆ
โดยเฉพาะ ห้องอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยคอนโดอย่างเงี้ย
มีอะไรออกมาจากกระเป๋าเดินทางน่ากลัวมาก
ใช่ใช่ เอางี้ดีกว่าฮะตอนนี้เรายังอยู่กับ2คนนี้แต่เราอยากจะฟังในส่วนของ
ค่ะ
character
อ่า
ก่อนจะฟังจาก2คนนี้นะ
ค่ะ
ไปฟังจากทั้ง2คนดีกว่าทั้งเรย์แมคโดนัลล์นะฮะแล้วก็ในส่วนของน้องมีนด้วยนะฮะเราไปฟังซุ้มเสียงของเธอครับเชิญครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีครับผมเรย์แมคโดนัลล์นะครับก็ต้องขอโทษทีนะครับวันนี้ไม่สามารถไปร่วมแจมได้ในห้องส่งนะครับแต่ก็ เสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะแต่โทษทีต้องไปถ่ายรายการที่ใต้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามีน้องๆพี่ๆไปกันหลายคนอยู่หลายคนหรือเปล่าโบกมือซิฮัลโหลจ้า ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นดนนะครับก็เป็นผู้ชายที่มีความสุขุมโรแมนติกอยู่ในตัวนะครับเป็นคนที่นิ่งๆเหมือนจะมีปมอะไรบางอย่างอยู่ในตัวหลายปมอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันก็ผิดแปลกไปจากหลายๆอย่างที่เราเคยเล่นมาก็ใช้เวลาปรับใช้เวลาจูนอยู่นานเหมือนกันแต่หวังว่าคงจะทำออกมา พอโอเคอะไรแค่นั้นนะครับก็เราก็ทำเต็มที่แล้วก็หวังว่าคงจะคนจะเชื่อว่า นี่ไม่ใช่เล อีก part หนึ่งของเลเป็นแค่ เป็นดนจริงๆอะไรเงี้ยครับ
โอนค่ะไงมินก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่วันนี้ไม่ได้ไปห้องส่งเนาะไงก็เรามาสัมภาษณ์กันแบบ exclusive กันที่นี่เลยดีกว่าค่ะ
ในเรื่องน้องมีนรับบทเป็นอะไรคะ
ในเรื่องนะคะก็จะรับบทเป็นเจมส์ค่ะเหมือนจะเป็นรุ่นน้องของพี่เรซึ่งรับบทเป็นพี่ดนนะคะแล้วก็เหมือนด้วยความที่ว่าเราปลื้มมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนจะเป็นเด็กสาวที่คอยดูแลคอย take care พี่ดนอยู่ห่างๆแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นตัวที่ทำให้พี่ดนหวั่นไหวนั่นเองแล้วก็ตัวเจมเนี่ยจะเป็น key หลักสำคัญที่ทำให้ดนเริ่มค้นหาความจริงว่าในห้องที่เขาอยู่เนี่ยมันมีใครอีกคนอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าแล้วก็ทำให้เขาเริ่มต้องหาคำตอบว่าสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาต้องทนอยู่ในห้องนั้นมันคืออะไร
นะฮะก็คือว่า
ค่ะ
เรย์เป็นดนแล้วก็เจมเนี่ยเป็นในส่วนของ
ค่ะ
keyword ที่จะเป็นการไขปัญหานะฮะและสองคนล่ะอย่างโจ๊ก
ที่ทำให้เขาไปหา
ผมนี่เล่นเป็นรุ่นน้องที่ออฟฟิศนะครับ
ครับ
ก็ชื่อเมืองฮะ
เมือง
พอดีตัวดนเนี่ยเรื่องร้ายมันเกิดกับเขาเยอะตัวรุ่นพี่ของเราเราก็เลยดูแล
และในหนังเนี่ยเรามีส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับการเห็นในสิ่งที่มันลึกลับไหม
ถ้าบอกไปก็ ไม่น่าจะได้
บอก <laughs>
อ๋อแล้วเอาไม่ได้เหรออ่ะในส่วนของแม็กกี้
ส่วนเมื่อกี้เล่นเป็นเม้งครับเป็นรุ่นน้องของพี่เลที่ทำ
ออฟฟิศเดียวกันครับ
ออฟฟิศเดียวกันตั้งแต่สมัยเรียนจนมาทำงานที่เดียวกันก็
ค่ะ
อืม
ค่อนข้างจะสนิทกับพี่เลเหมือนกันแล้วก็เป็นคน ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่น
อืม แสบว่างั้นเถอะ
ก็กวนๆพูดตรงๆอะไรเงี้ยครับ
คือพูดง่ายๆเป็นแก๊งดื่มแหละ
ประมาณ
แก๊งดื่ม
นะฮะ
ใช่
hang out
เพราะว่าในออฟฟิศนี่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดต้องใช้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์อะไร
ค่ะ
ใช่ฮะ
ต่างๆนะฮะ
ครับ
ถามถึง location บ้างเมื่อกี้เห็นในส่วนของ trailer ก็มีกัมพูชาสองคนไปด้วยไหมฮะ
ไม่ได้ไปครับผม
ไม่ได้ไป
อ๋อส่งพี่โดนไป
นั่นเป็น part ของดน
อืม
ค่ะ
ที่จะต้องไปตาม
อืม
แล้วก็เขามีนักแสดงต่างชาติมาเล่นด้วย AEC นะคะทางฝั่งกัมพูชา
แล้วก็ ครับผม อืม
ใช่
กี่คนนะคะ
ครับผม
สอง
สอง
ท่านครับ
สอง
เคยร่วมงานมาก่อนป่ะเอ่ยสองท่านนี้
ผมเจอน้องสรายอย่างนี้นะครับ
สรายสักนา
สักขนา
อืม
อืม
ครับผม
คือสารายนี้เป็นแบบ นักแสดงตัวแม่ของกัมพูชาเลยนะฮะ
ของที่นู่น
อ๋อคือว่าเขาดังมากเลยฮะ
ดังมากครับ
ใช่ครับผมไป research ดูเขาเล่นหนังละครอะไรแบบ30-40 เรื่องได้พี่เยอะมากเลย
อ๋อ
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณชาย
ดีสเวต ดีสเวตนี่เป็นได้เป็นแม่
เล่นเป็นแม่เล่นเป็นแม่แล้วก็ ถ้าจะทันนะเมื่อ
งูกิงกองนะครับ
หลายสิบปีก่อน
โอ้ย
ดาราน
เขาเป็น original เลย
อ๋อเขาเป็น
อื
ำใช่
ม
origi ของฝั่งกัมพูชาเลย
งูเกงกอง
ใช่ครับ
ในส่วนของหนังเนี่ยก็คือบองซันโอนชื่อเป็นกัมพูชาในหนังจะมีการพูดกัมพูชากับเราสองคนป่ะฮะมีพูดไหมหรือไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ภาพผมไม่มีครับ
อืม
น่าจะเป็นของพี่เล
ใช่
แล้วมีเจอผีไหมมีช็อตที่ต้องไปหาผีกับเพื่อน
คนถามนี้ตลอด
อยากรู้อ่ะ
ในเรื่องอาจจะฮะแต่เรื่องจริงไม่เจอนะ
อ่า เรื่องจริงไม่
ใช่
ครับผม
เจอ
ครับผมถามถึงเรื่องของกิมมิกบ้างในหนังเนี่ยมันมีอะไรที่มัน
กิมมิคแปลว่าอะไรเลย
นะ
ล้อเล่น
เหรอ
ลูกเล่นคือพูดถึงกิมมิคหรือว่าสิ่งที่มันทำให้หนังเนี้มีความน่ากลัวเพิ่มเติมคิดว่าเป็นอะไร
ถ้าผมจะพูดอย่างนี้ตลอดครับว่าไอ้ด้วยความนิ่งของมันมันจะทำให้
กดดันอ่ะ
เราตามเรื่องไปแล้วมัน
อืม
เป็นหนังเหมือนแคบๆอะครับ
คือจะบอกว่าคนดูจะอึดอัดกับการที่ต้องหาคำตอบป่ะ
มันต้อง ผมว่ามันต้องมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเรื่องมันเกิดด้วยผู้ชายคนเดียวและก็หนึ่งห้อง
อืม
ครับผม
ซึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ ในส่วนของ
อาจจะ 3
<laughs>
ผู้ชาย
อาจจะ4ก็ได้
เออต้องไปรอดู
นะฮะ นั่นคือมุมมองของโจ๊กที่ตอบมาฟังมุมมองขอ
ครับ
<laughs> แม็กกี้ล่ะคะ
งแม็กกี้บ้างดีกว่า
เมื่อกี้รู้สึกว่า ด้วยบรรยากาศด้วยภาพที่เขาถ่ายมาเนี่ยฮะมันจะ แล้วก็โดยตัวความนิ่งของหนังเนี่ยมันจะทำให้เราค่อยๆค่อยๆถูกดึงเข้าไปสู่โลกของความมืดตรงนั้นน่ะแล้วก็ผมว่ามันไม่ใช่หนังผีโฉงฉางอะที่แบบมาตึ้งตั้งตึ้งตั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมว่ามันจะ
ค่อยๆมา
พาเราไปหลอนทีละนิดทีละนิดมากกว่า
เหมือนมาจาก inner ข้างในอย่างงี้
อืม
ทดสอบความกล้าคนดูอ่ะค่อยๆตามเขาไปค่อยๆตามไป
ใช่ใช่
ฮะ
ตัวละครหรือว่านักแสดงคนอื่นๆนอกเหนือจาก แม็กกี้เองโจ๊กเองมีใครอีกไหมฮะที่เราอาจจะคุ้นๆ
พี่ก๊อฟ
ใช่ครับพี่กอบ
มารับเชิญเป็นเจ้าของหอครับ
อืม
พี่ก๊อฟธันวาลินผู้กำกับ
อ๋อ นึกออกละ
ใครอีกนะ
มีการแอล <laughs> มีการแอลคนในส่วนของ
ตายตาย
แอลพีเดด้วยนะในหนังนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็ พี่ทศ
ใช่พี่ทศครับพี่ทศ
เป็นเจ้าของเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของบริษัท
ก็คนคุ้นๆกัน
อะไร
คนคุ้นเคย
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า
อือฮึ
location ส่วนใหญ่นี่ก็คือถ่ายทำ
ในกรุงเทพ
กรุงเทพน่าจะ 80% ครับ 20% ก็น่าจะที่นู่นครับกัมพูชา
แน่นอนคงต้องถามถึงเรื่องของการถ่ายทำว่ามีอะไรที่มันอาจจะแฝงมามีอะไรที่แบบเฮ้ย
ตามกลับมาหรือเปล่า
เกี่ยวข้อง มีไหมมีไหม
มีไหมพี่แม็ก
<laughs> แม็กกี้มือ
ไม่มีครับก็ไปทำงานปกติจ้ะไม่ได้เจออะไรครับเพราะว่า
ค่ะ
โลที่เราใช้เนี่ยก็ไม่ใช่สถานที่ที่มันเป็นน่ากลัว
ค่ะ
ฮะแต่ที่กัมพูชาเนี่ยต้องถามพี่เลฮะ
อ่า
ครับ
นะฮะช่วงนี้งานดกเหลือเกินนะ
ใช่
ใช่
เรียนงานดกมากแม็กกี้เจอส่วนตัวไหม
ใช่ ไม่เจอเลยครับผมเป็นคนไม่ connect กับ ภูตผีวิญญาณใช่
สิ่งลี้ลับ <laughs> รีบกันตัว
แล้วก็
คือพูดง่ายๆถ้ามาปุ๊บเตะเลยเพราะเขาแนวนักเลงเหมือนกัน
เลยว่าไม่คอนเน็ก
เคยถ่ายหนังผีมาหลายเรื่องครับเคยไปสถานที่หลอนๆมาหลายที่เหมือนกันแต่ว่าก็คนนู้นเจอคนนี้เจอแต่ผมไม่เคยเจอ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ผมคาดว่าไม่น่าจะมีโอกาสได้เจอเพราะว่าอยู่ที่
ไม่เคยเจอนะ
ในละแวกลาดพร้าวครับเรียกว่า
ครับ
เอา
หนังลาดพร้าวสไตล์
แต่ในหนังเนี่ยเจอแน่นะ
แต่ในหนังก็มีแต่ว่าในความเป็นจริงที่เราไปถ่ายในเบื้องหลังเนี่ยเราไม่
อ่า
ไม่มี
เจอครับ
ครับผมนะฮะก็อยากให้ทุกคนไปเจอแล้วก็ไปสัมผัสกันนะฮะโดยเฉพาะใครที่อยากจะทดสอบตัวเองอาจจะอยู่คอนโดอาจอยู่อพาร์ตเมนต์คุณมีหลอนแน่
ค่ะ พี่เสิร์ชไง พี่เสิร์ชไงอยู่คนเดียว
ก็ไปดูรอบเพสมาถึงห้องก็หลอนๆเหมือนกันเว้ยจะมีใครหลงมาอยู่วันเนี้ยวันนั้นนะฮะอ่ะละยังฉายอยู่ในตอนนี้ให้ทั้งสองคนฝากกับเรื่องที่แม็ก
ครับ
แม็กกี้ค่ะ
กี้ฝากหนังหน่อยครับ
ฝากภาพยนตร์เรื่องบองสรันโอนด้วยนะครับผม ครับเข้าแล้วครับตั้งแต่19แล้วฮะ
พี่เอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลย
ใครที่อยากจะดูหนัง
ครับ
ความรักด้วยน่ากลัวด้วยไปดูบองสลาโอนครับ
ครับ
นี
นะฮะก็ถือว่ามาเป็นติ่งท้ายในช่วงของเดือนแห่งความรัก
่
ครับผม
ค่ะ
ที่มันมีความลับเจือปนอยู่ด้วย
ซ่อนอยู่ค่ะ
ต้องติดตามแล้วกันนะฮะกับบองซันโอนนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้งในส่วนของแม็กกี้-ศุทธสิทธิ์นะฮะแล้วก็น้องโจ๊กอัครินทร์ครับขอบคุณ
คุณโจ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ